หลังจากที่ผมได้เคยทำคลิปรวมไทม์ไลน์ของ Dragon Ball แล้วที่เป็น The Movie ภาคหลักภาคเสริมต่างๆนะฮะ ก็ถือว่ามีผู้เข้าชมผู้ให้ความสนใจกันมากมาย วันนี้มาทำอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่เป็นเรื่องโคนันกันบ้าง หรือชื่อเต็มก็คือยอดนักสืบจิ๋วโคนันในภาษาไทย มี The Movie ออกมามากมายเช่นเดียวกันครับ วันนี้จะมาเรียงไทม์ไลน์แล้วก็เล่าเรื่องคร่าวๆย่อๆให้ฟังว่าใน Movie แต่ละตอนเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไร เนื้อหาค่อนข้างเยอะนะ ก็เดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลย ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าโคนันในตอนนี้มีทั้งหมด 28 ภาคครับที่เป็น The Movie ไม่ใช่น้อยๆเลยนะฮะ รันกันมายาวๆ และภาคล่าสุดก็คือฉายในปี 2025 ในวันที่ 18 เมษายนนี้ตอนอัดคลิปเนี่ยยังไม่ได้ออกฉายนะฮะแต่มีโปรโมทออกมาแล้ว แต่วันที่ลงคลิปอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตามตารางจะฉายที่ไทยในวันที่ 24 เมษายน 2025 แต่ก่อนอื่นครับต้องย้อนไปก่อนว่าโคนันเนี่ยเริ่มต้นกันมาในปี 1994 โดยเป็นในเวอร์ชันมังงะต้นฉบับดั้งเดิม และแน่นอนครับพอมาทำเป็นเวอร์ชัน anime เนี่ยบางอย่างก็แตกต่างกันไป เช่นพวกเนื้อเรื่องที่เขาทำเสริมขึ้นมาทีหลัง แต่เนื่องจากโคนันมาเป็นตอนๆ บางตอนมันก็ไม่ได้มีในมังงะเลย ซึ่งตรงนั้นก็โอเคข้ามไปก่อน มาพูดถึง The Movie กันครับ หลังจากที่มังงะเกิดขึ้นในปี 1994 ในวันที่ 8 มกราคมปี 1996 โคนันในตอนแรกก็ได้ออกฉายในเวอร์ชัน anime และต่อมาในช่วงเดือนเมษายนปี 1997 ครับ The Movie ภาคแรกที่ชื่อว่าคดีปริศนาระเบิดระฟ้าก็ได้ออกฉายสู่สาธารณชน ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะมีข้อมูลที่ spoil นะครับ โดยเรื่องย่อครับคุโดชินิจิได้รับเชิญไปร่วมงานปาร์ตี้ของสถาปนิกชื่อดังอย่างศาสตราจารย์โมริยะเทจิ แต่เนื่องจากชินิจิเนี่ยกลายเป็นเด็กไปแล้วนะฮะก็เลยต้องขอให้โมริรันช่วยไปแทน แต่ก็ทำข้อแลกเปลี่ยนกันว่า หลังจากนั้นต้องไปดูหนังเรื่องตำนานด้ายแดงด้วยกัน พอทำข้อตกลงกันเรียบร้อยครับ เอโดงาวะโคนันโมริรันและโมริโคโกโร่ก็ได้เดินทางไปที่งานเลี้ยง และกลายเป็นว่ามีโทรศัพท์ปริศนาลึกลับขู่วางระเบิดตามสถานที่ต่างๆ โทรมาที่บ้านของชินิจิ และสถานที่สุดท้ายคือที่โมริรันนัดกับคุโดชินิจิที่ตึกเบกะซิตี้ ซึ่งการเปิดตัวโคนัน The Movie ในภาคแรกนี่ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับทำรายได้ในญี่ปุ่นสูงถึง 1,100 ล้านเยน และมีภาค 2 ต่อมาติดๆครับ ในชื่อว่าคดีฆาตกรรมไพ่ปริศนาในปี 1998 เนื้อเรื่องย่อครับเกิดเหตุลึกลับนะครับ เมื่อมีคนลอบทำร้ายบุคคลต่างๆ อย่างต่อเนื่องไล่ตั้งแต่สารวัตรเมงูเระที่ถูกธนูหน้าไม้ยิง คิสกิเอริครับทนายความและเป็นแม่ของรันนะฮะก็ถูกวางยาพิษ ดร.อากาสะครับก็ถูกหน้าไม้ยิงเช่นเดียวกัน โดยแต่ละคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์ตัวเลขบนไพ่และยังมีความเกี่ยวข้องกับโมริโคโกโร่ด้วยก็เลยคาดเดากันว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยน่าจะมีความแค้นส่วนตัวกับโคโกโร่แล้วก็ต้องสืบหากันนะฮะว่าใครจะเป็นรายต่อไปก็มีการนึกถึงบุคคลต่างๆ และโคโกโร่ก็ได้ไปทำการคุ้มกันที่อควาเรียมคริสตัลและได้รู้ตัวของคนร้าย และในภาคนี้เองครับก็ได้มีการเปิดเผยว่าโคโกโร่มีฝีมือการยิงปืนที่แม่นยำเลยทีเดียว อย่างในคลิปที่ผมเคยทำไปนะข้อมูลลึกๆลับๆของโมริโคโกโร่ไปหาชมย้อนหลังกันได้ตามลิงก์นี้เลย ซึ่งภาคนี้ครับทำรายได้มากขึ้นไปอีกนะครับอยู่ที่ 1,850 ล้านเยน The Movie 3 ครับเป็นชื่อว่าปริศนาพ่อมดคนสุดท้ายแห่งศตวรรษ โดยเนื้อเรื่องเริ่มที่โคนันโมริรันและโมริโคโกโร่ครับได้รับคำเชิญอีกแล้วนะฮะคราวนี้ให้ไปที่เมืองโอซาก้าครับเพื่อช่วยปกป้อง Memory Egg ให้พ้นจากการขโมยของจอมโจรคิด แต่ด้วยแผนของคิดครับก็สามารถชิงเอา Memory Egg ไปจนได้ แต่ระหว่างที่กำลังจะหนีนะครับก็ถูกบุคคลนิรนามยิงเข้าที่ตาขวาทำให้โคนันตามรอยสำเร็จและสามารถเก็บรักษา Memory Egg พร้อมส่งคืนด้วยเรือ ขณะที่อยู่บนเรือครับก็กลายเป็นว่ามีคนร้ายที่ฉายาว่าสกอร์เปียนนะรวมอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้น เมื่อมีคนถูกสกอร์เปียนสังหารก็ต้องสืบกันครับว่าใครคือสกอร์เปียน โดยภาคนี้ครับออกฉายในปี 1999 ทำรายได้สูงขึ้นอีกครับ 2,600 ล้านเยน ภาค 4 ครับคดีฆาตกรรมในตามรณะ ออกฉายในปี 2000 นะครับ เนื้อเรื่องย่อครับ คดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ชีวิตนายตำรวจมากมายต้องมาเป็นเครื่องสังเวย และชะตากรรมของโมริรันก็กำลังไปสู่ความตื่นตระหนก โดยเกี่ยวข้องกับคำว่า need not to know ในงานอวยพรการ์ดงานแต่งงานของน้องสาวของสารวัตรชิราโทริครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ลอบสังหารหมวดซาโต้ขึ้นต่อหน้ารันทำให้รันเนี่ยช็อกและตกใจเป็นอย่างมากจนถึงขั้นที่ความจำเสื่อมเลยทีเดียว เมื่อคนร้ายรู้ว่ารันเห็นความจริงต่อหน้าต่อตาจึงต้องจัดการปิดปากซะโคนันก็ต้องช่วยฟื้นความทรงจำให้กับรันแล้วก็ปกป้องจากเงื้อมือของคนร้าย ภาคนี้ครับทำรายได้ไปถึง 2,500 ล้านเยน ภาคต่อมาครับมีชื่อว่าคดีปริศนาเส้นตายสู่สวรรค์ในช่วงกลางดึกระหว่างที่แก๊งนักสืบเยาวชนนะครับไปตั้งแคมป์กับดร.อากาสะเจ้าเกนตะเนี่ยเกิดตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็ได้เห็นไฮบาระไอกำลังโทรหาใครบางคนอยู่พอถามเข้าในตอนเช้าไฮบาระก็ทำเป็นบ่ายเบี่ยงไม่รู้เรื่องครับบอกว่าเกนตะเนี่ยละเมอไปเองโคนันกับดร.อากาสะก็สงสัยแล้วหลังจากนั้นครับพวกโคนันก็ได้แวะเดินทางไปที่ทวินทาวเวอร์ตึกแฝดที่สูงที่สุดในเมืองนิชิตะมาจิและพบกับโมริโคโกโร่โมริรันและโซโนโกะนะครับที่ได้รับคำเชิญจากโทคิวะมิโอะเจ้าของตึกเพื่อให้มาดูก่อนที่จะมีงานเปิดตัวแต่กลายเป็นว่าในตึกนี้เองโคนันก็เจอร่องรอยของพวกชายชุดดำครับและก่อนงานเปิดตัวเพียงไม่กี่วันบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตึกทวินทาวเวอร์นี้ก็ได้ถูกสังหารไปทีละคนรายได้ของภาค 5 ในปี 2001 นะครับอยู่ที่ 2,900 ล้านเยน ภาคที่ 6 ครับปริศนาบนถนนสายมรณะเนื้อเรื่องคือฮิโรกิซาวดะเป็นเด็กอัจฉริยะวัย 10 ขวบนะครับเขากำพร้าและถูกเลี้ยงดูโดยโทมัสชิลเลอร์ประธานบริษัทชิลเลอร์แต่ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยก็ต้องหมกตัวอยู่ในห้องแล้วก็พัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นจนสำเร็จลุล่วงในชื่อว่าเรือโนอาจากนั้นครับเขาก็ส่งตัวตนเข้าไปอยู่ในโปรแกรมนั้นแล้วก็ปลิดชีวิตตัวเอง2 ปีให้หลังครับบริษัทชิลเลอร์ได้จัดนิทรรศการเกมที่ชื่อว่าโคคูนโดยให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าไปอยู่ในคอนโซลรูปร่างเหมือนไข่ใบใหญ่แล้วก็อยู่ในนั้นไปจนกว่าเกมจะจบพวกโคนันได้รับคำเชิญครับทั้งแก๊งเลยนะฮะรวมถึงสมาคมนักสืบเยาวชนด้วยและเมื่อเข้าไปในเนื้อเรื่องของเกมครับก็ต้องเลือกด่านต่างๆโดยโคนันเลือกไปที่ด่านของแจ็คเดอะริปเปอร์ตำนานฆาตกรในอดีตแล้วก็มีเนื้อเรื่องเกี่ยวข้องไปถึงเชอร์ล็อกโฮมครับและสุดท้ายก็ได้มีการเปิดเผยจากเจ้าฮิโรกิว่ามันวางแผนเอาไว้ให้ผู้เล่นที่แพ้ตกรอบต้องตายไปในชีวิตจริงด้วยภาคนี้รายได้ถล่มทลายนะครับ 3,400 ล้านเยนภาคต่อมาในปี 2003 ครับ คดีฆาตกรรมแห่งเมืองปริศนา โคนันร่วมมือกับฮัตโตริเฮจินักสืบจากโอซาก้า โดยเกิดเหตุคดีฆาตกรรมต่อเนื่องซึ่งผู้ตายทั้งหมดมีหนังสือกิเคคิไว้ในครอบครอง หนึ่งในนั้นอยู่ในกลุ่มโจรที่ขโมยพระเกนจิโบตารุและทิ้งปริศนาไว้เพื่อใช้ค้นหาพระพุทธรูปซึ่งหายไปเมื่อหลายปีก่อนทำให้โคนันต้องมาคลี่คลายคดีนี้ รวมถึงฮัตโตริเฮจิครับนักสืบโอซาก้าก็มาร่วมงานด้วยเพราะว่าต้องการที่จะมาตามหาหญิงสาวอันเป็นที่รักและคิดว่าเธอคือเจ้าของอัญมณีสีขาวที่เป็นเป้าหมายของฆาตกรภาคนี้ครับรายได้ 3,200 ล้านเยน ภาค 8 ครับ มนตราแห่งรัตติกาลสีเงินในปี 2004 เอาง่ายๆคือโคนัน The Movie จะออกทุกปีนะฮะติดต่อกัน เรื่องย่อครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักแสดงนะฮะแล้วก็มีแหวน Star Sapphire อยู่ในครอบครอง จอมโจรคิดก็หมายตาที่จะขโมยแหวนนี้ และได้ส่งจดหมายเตือนและปริศนาคำใบ้ไปให้นักสืบโมริโคโกโร่รวมถึงโคนันและผองเพื่อนจึงต้องไปชมการแสดงแล้วจู่ๆคุโดชินิจิก็โผล่ออกมาซะอย่างนั้นก็ไม่ต้องเดานะฮะนั่นคือจอมโจรคิดที่ปลอมตัวมานั่นเองโคนันได้รู้แผนการของจอมโจรคิดจึงได้เข้าขัดขวางครับต่อมาในเที่ยวบินพิเศษมุ่งหน้าสู่ฮาโกดาเตะก็เกิดคดีฆาตกรรมโดยการวางยาพิษไม่เพียงเท่านั้นนักบินและนักบินผู้ช่วยก็โดนพิษเช่นเดียวกันจนไม่สามารถนำเครื่องลงจอดได้โคนันและจอมโจรคิดที่ปลอมตัวเข้ามาจึงต้องบังคับเครื่องบินแทนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นกว่าจะชีวิตรอดกันมาได้ภาคนี้รายได้ 2,800 ล้านเยน ภาค 9 ครับยุทธการเหนือห้วงทะเลลึกในปี 2005 เนื้อเรื่องคือโคนัน โมริรัน และโมริโคโกโร่ได้รับคำเชิญจากโซโนโกะครับให้เข้าร่วมเดินทางด้วยเรือสำราญสุดหรูหราที่ชื่อว่าอโพไดที่จะล่องสู่มหาสมุทรแปซิฟิกโดยที่มีสมาชิกเข้าร่วมแต่ละคนเนี่ยเป็นคนดังทั้งนั้นมีหน้ามีตามีชื่อเสียงรวมถึงนักการเมืองด้วยแต่แล้วเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นครับโดยคนร้ายเนี่ยใช้ระเบิดเดิมพันกับผู้โดยสารกว่า600ชีวิตแล้วก็จับตัวรันเอาไว้ทั้งโคนันและโคโกโร่ก็เลยต้องพยายามหาทางช่วยภาคนี้ครับทำรายได้ไป 2,150 ล้านเยน ต่อมาในปี 2006 ครับ ชื่อตอนว่าบทเพลงมรณะแด่เหล่านักสืบ ผลงานที่ยิ่งใหญ่ฉลองครบรอบ 10 ปีของอนิเมะโคนันด้วยนะฮะ เนื้อเรื่องคือนักสืบโมริโคโกโร่ถูกว่าจ้างจากชายลึกลับให้ไปคลี่คลายคดีหนึ่ง พร้อมกับให้พาลูกสาวอย่างโมริรันและก็พวกเด็กๆไปด้วย โดยไปเที่ยวที่สวนสนุกมิราเคิลแลนด์ เงื่อนงำของคดีนี้มีเพียงคำใบ้สั้นๆครับ โดยมีเวลา 12 ชั่วโมงแห่งความตายที่เหล่านักสืบที่ถูกเชิญตัวมาเนี่ยจะต้องช่วยกันไขคดีให้ได้ มิฉะนั้นรันและพวกเด็กๆ จะต้องตายด้วยระเบิดเวลาที่ติดอยู่ที่ข้อมือ รายได้ของภาคนี้ครับ 3,030 ล้านเยน The Movie 11 ครับ ชื่อตอนว่าปริศนามหาขุมทรัพย์โจรสลัดในปี 2007 เนื้อเรื่องเกิดขึ้นที่เกาะโคอุมิครับ สถานที่แห่งนั้นนะก้นมหาสมุทรก็คือพระราชวังใต้ทะเล และซากอารยธรรมโบราณซึ่งหลับไหลอยู่ รวมถึงขุมทรัพย์โจรสลัดที่เก็บซ่อนเอาไว้เมื่อ 300 กว่าปีที่แล้ว บอกเล่าสืบต่อกันมาซึ่งพวกโคนันก็ได้ไปเที่ยวที่นั่นกันครับพร้อมด้วยกลุ่มนักล่าสมบัติ และกลายเป็นว่าก็เกิดเหตุร้ายขึ้นนะเมื่อมีคดี พวกเขาจึงต้องร่วมกันสืบสวน และเชื่อมโยงคดีนี้ไปถึงพระราชวังใต้ทะเลทำรายได้ไปถึง 2,500 ล้านเยนครับ ปี 2008 ครับ บทบรรเลงแห่งความตายเป็น The Movie ที่ 12 เนื้อเรื่องคือเหตุการณ์ในตอนนี้เริ่มเมื่อมีคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่จ้องเล่นงานเฉพาะนักดนตรีเท่านั้น และเหยื่อเคราะห์ร้ายก็ล้วนแล้วแต่เคยเรียนสถาบันดนตรีของนักเปียโนชื่อดัง ระหว่างที่พวกโคนันได้รับเชิญไปงานคอนเสิร์ตที่ Music Hall ครับ ซึ่งเครื่องดนตรีแต่ละอย่างก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและมีชื่อเสียงระดับโลก แต่เบื้องหลังคอนเสิร์ตนี้ครับมีเรื่องน่าสงสัยหลายอย่างนะฮะ จนจู่ๆก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นไฟลุกท่วมทั่วคอนเสิร์ตฮอลล์ภาคนี้ทำรายได้ไป 2,400 ล้านเยน ต่อมาในลำดับที่ 13 ครับ ชื่อตอนว่าปริศนานักล่าทรชนทมิฬ ออกฉายในปี 2009 มีคดีฆาตกรรมครั้งใหญ่เกิดขึ้นครับ มีเหยื่อผู้เสียชีวิต 6 รายตามจังหวัดต่างๆ ตำรวจท้องถิ่นจึงร่วมมือเพื่อสืบคดี โดยเชิญโมริโคโกโร่มาร่วมงานด้วย ทว่าในการประชุมนั้นเองโคนันก็สังเกตว่ามีตำรวจคนหนึ่งเนี่ยขึ้นรถของยินไปทำให้คดีนี้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับองค์กรชุดดำที่โคนันกำลังตามสืบอยู่ รายได้ภาคนี้ครับ 3,500 ล้านเยน ต่อมาเป็น The Movie 14 นะครับ ชื่อตอนว่าปริศนามรณะเหนือน่านฟ้า ออกฉายในปี 2010 เนื้อเรื่องย่อครับ เริ่มต้นที่มีกลุ่มผู้ก่อการร้ายนะครับ บุกโจมตีห้องทดลองแล้วก็ชิงเอาเชื้อโรคร้ายแรงไป ในขณะเดียวกันครับ คุณลุงของโซโนโกะก็ได้ส่งสารท้ารบไปถึงจอมโจรคิด ท้าให้มาขโมยเพชรที่ชื่อว่าหญิงสาวแห่งฟากฟ้า โดยจะมีการนำพาขนส่งผ่านเรือเหาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ยังได้เชิญพวกคุณลุงโมริโคโกโร่รวมถึงขบวนการนักสืบเยาวชนมาร่วมด้วย แต่กลายเป็นว่าบนเรือเหาะนั้นครับก็ได้เจอกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายแล้วก็ขู่ว่าจะปล่อยเชื้อโรคลงไปและถ้าปล่อยในตอนนั้นจากบนฟ้าก็ทำให้คนทั่วทั้งโอซาก้าเนี่ยติดเชื้อกันไปหมด ภาคนี้ทำรายได้อยู่ที่ 3,200 ล้านเยนครับ ต่อมาในปี 2011 นะครับ ชื่อตอนว่า 15 นาทีเฉียดวิกฤตมรณะ นี่คือการฉลองครบรอบ 15 ปีของโคนันด้วย เริ่มมาจากผู้ว่าโตเกียวได้รับจดหมายขู่ครับ ซึ่งโชคดีที่โคนันรู้ทัน และได้หยุดเหตุการณ์ครั้งนี้ก่อน ระหว่างที่สืบสวนกันในเขตพื้นที่ ก็ได้พบว่ามีปริศนาเกิดขึ้นเชื่อมโยงกับเรื่องเมื่อ 8 ปีก่อนในเมืองที่หุบเขา เด็กชายคนหนึ่งพลัดตกเหวแล้วก็สูญเสียความทรงจำครับ โคนันจึงต้องรื้อฟื้นความทรงจำของเขาขึ้นมา ในขณะเดียวกันเขื่อนขนาดยักษ์ก็ถูกติดตั้งระเบิดเวลาโดยมีเวลาเพียง 15 นาทีในการแก้ไข ภาคนี้ครับทำรายได้ไปถึง 3,150 ล้านเยนต่อมาในปี 2012 ครับ ชื่อตอนว่าปริศนาระทึกศึกลูกหนังมรณะ ในภาคนี้ครับมีโทรศัพท์ขู่วางระเบิดมาที่สำนักงานโมริโคโกโร่โดยทิ้งรหัสลับเอาไว้ ซึ่งถ้าโคนันสามารถแก้ไขปริศนานี้ได้จะสามารถหยุดการระเบิดได้ และคดีนี้ครับเกี่ยวข้องกับนักกีฬาฟุตบอลชื่อดังอย่างอาคางิฮิเดโอะจากทีมโตเกียวสปิริตและฮิโงะเรียวสึเกะจากทีมบิ๊กโอซาก้าซึ่งทั้ง2ทีมต้องมาเจอกันด้วย รายได้ภาคนี้ครับ 3,290 ล้านเยน ต่อมาในปี 2013 นะครับ ชื่อตอนว่าฝ่าวิกฤตเรือรบมรณะ เนื้อเรื่องเกิดขึ้นเมื่อมีเรือรบลึกลับไม่ทราบสัญชาติลำหนึ่งบรรทุกระเบิดมาด้วยแล้วก็ผุดขึ้นเหนือน่านน้ำ นั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดครับ มีการแทรกซึมของ spy เข้ามา และมีเป้าหมายคือญี่ปุ่นทั้งประเทศ ส่วนเจ้าหน้าที่กองกำลังป้องกันก็ถูกลอบสังหารทำให้โคนัน โมริโคโกโร่และเหล่านักสืบเยาวชนก็ต้องเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และสืบหาความลับเบื้องหลังว่าใครคือ spy และเกี่ยวข้องยังไงกับเรือลำนี้ โดยภาคนี้ครับกวาดรายได้ไปถึง 3,600 ล้านเยนนะครับและติดอยู่ที่อันดับ 3 หนังทำเงินในครึ่งปีแรกของประเทศญี่ปุ่น ลำดับที่ 18 ครับในปี 2014 ชื่อตอนว่าปริศนากระสุนมรณะ เนื้อเรื่องย่อครับขณะที่พวกโคนันกำลังชมวิวอยู่บนตึกเบลทรีทาวเวอร์ก็มีกระสุนปริศนาพุ่งเข้าใส่ชายคนหนึ่งและจุดที่คนร้ายยิงในทุกคดีก็มีลูกเต๋าปริศนาพร้อมกับปลอกกระสุนที่ทิ้งเอาไว้และผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งก็คืออดีตพลซุ่มยิงของหน่วยซิลแต่ทว่าคดีนี้ไม่ง่ายครับเมื่อคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยก็ถูกสไนเปอร์สังหารไปอีกประชาชนก็เลยกลัวว่าจะเป็นการยิงแบบไม่เลือกหน้าและปั่นป่วนไปทั่วประเทศทั้งกรมตำรวจญี่ปุ่นและ FBI จึงต้องร่วมมือกันสืบสวนภาคนี้กวาดรายได้ไปสูงถึง 4,100 ล้านเยนเลยทีเดียว ลำดับที่ 19 ครับ ปริศนาทานตะวันมรณะในปี 2015 ภาคนี้ครับเริ่มมาที่นิวยอร์กนะครับในงานประมูลงานศิลปะ และชายที่ชื่อว่าจิโรคิจิซูซูกิก็ชนะการประมูล และเตรียมจะจัดงานแสดงขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นครับ โดยได้จ้างผู้คุ้มกันมาทั้งหมด 7 คนด้วยกันหนึ่งในนั้นคือโมริโคโกโร่ครับ ในขณะเดียวกันจอมโจรคิดก็หมายตาจะขโมยงานศิลปะชิ้นนี้ไป แต่ยังทำไม่สำเร็จนะฮะในระหว่างที่ลำเลียงกลับญี่ปุ่นครับจอมโจรคิดก็ได้ปลอมตัวขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินด้วยภาคนี้ทำรายได้ไปที่ 4,400 ล้านเยนครับต่อมาในปี 2016 นะครับ ชื่อตอนว่าปริศนารัตติกาลทมิฬ ผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งซึ่งพยายามเข้าถึงแฟ้มลับข้อมูล บุกเข้าไปที่กองบัญชาการตำรวจญี่ปุ่นครับ แต่ก่อนที่จะถูกชิงไปได้ฟุรุยะเรก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับตำรวจสันติบาล รวมถึงเจ้าหน้าที่ FBI อย่างอากาอิชูอิจิก็ได้เข้าร่วมแจมด้วย แล้วก็จัดการจนรถของสายลับระเบิดไป แต่ตัวของสายลับกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย และหลังจากนั้นครับโคนันและผองเพื่อนก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีนัยน์ตาสองสีและความจำเสื่อม เธอลืมเลือนทุกอย่างในอดีตจนโคนันและพรรคพวกต้องช่วยกันฟื้นความจำขึ้นมาแต่หารู้ไหมว่าคนคนนั้นคือหนึ่งในสมาชิกขององค์กรชุดดำภาคนี้รายได้ถล่มทลายก้าวกระโดดนะครับอยู่ที่ 6,330 ล้านเยน ต่อมาในปี 2017 ครับชื่อตอนว่าปริศนาเพลงกรซ่อนรัก นับเป็นลำดับที่ 21 เนื้อเรื่องย่อครับสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งเกิดระเบิดขึ้นกระทันหันนะครับระหว่างแถลงข่าวการแข่งขันไพ่คาตารุ ซึ่งเป็นไพ่กรอนญี่ปุ่น ตอนนั้นก็มีฮัตโตริเฮจิอยู่ด้วยครับก็เลยได้รับอันตราย แต่หลังจากนั้นโคนันกับเฮจิก็ต่างรู้สึกแปลกๆกับการแถลงข่าว และได้พบกับโอโอกะโมมิจิผู้หญิงที่อ้างตัวว่าเป็นคู่หมั้นของเฮจิในอดีต และเป็นผู้เข้าแข่งขันไพ่คาตารุ ซึ่งถ้าโคนันกับเฮจิไม่หยุดยั้งการระเบิดครั้งนี้นะครับทุกอย่างก็จะตกอยู่ในอันตรายไปกวาดรายได้ไปถึง 6,890 ล้านเยน ต่อมาในปี 2018 ครับ ชื่อตอนว่าปฏิบัติการสายลับ The Zero เป็นลำดับที่ 22 และแน่นอนครับตัวละครหลักก็คือฟุรุยะเรนั่นเอง ในงานประชุมโตเกียวซัมมิตครับ สิ่งก่อสร้างขนาดมหึมาที่ใช้เป็นสถานที่จัดประชุมนะมีชื่อว่า Edge of Ocean และต้องใช้กำลังตำรวจกว่า 20,000 คนเพื่อรักษาความปลอดภัย โดยที่นั่นมีคนเห็นเงาของอามุโรโทรุหรือฟุรุยะเรคอยสังเกตการอยู่คนนั้นก็แอบสงสัยไม่ได้ถึงการเคลื่อนไหวอย่างลับๆของเขา ในตอนนั้นก็เกิดระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นและในที่เกิดเหตุครับลายนิ้วมือที่ทิ้งไว้ในหลักฐานก็บ่งชี้ได้ว่าโมริโคโกโร่คือคนร้ายภาคนี้ครับทำรายได้สูงขึ้นจากปีที่แล้วมากนะครับโดยกวาดไปที่ 9,100 ล้านเยน และต่อมาครับในปี 2019 มีชื่อตอนว่าศึกชิงอัญมณีสีคราม คือ Blue Sapphire ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกจมอยู่ทะเลลึกแถบสิงคโปร์และได้ถูกกอบกู้ขึ้นมาโดยมหาเศรษฐีท้องถิ่น และเมื่อนำมาอวดโฉมต่อหน้าสาธารณชนครับก็เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นที่มารีนาเบย์นะครับโดยมีสารเตือนของจอมโจรคิดขณะเดียวกันรันกับโซโนโกะก็เดินทางมาชมการแข่งขันคาราเต้ที่สิงคโปร์พอดี ส่วนโคนันออกนอกประเทศไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีพาสปอร์ตนะฮะจอมโจรคิดต้องการใช้ประโยชน์จากโคนันก็เลยวางแผนพาตัวมาจนได้ โดยภาคนี้ครับกวาดรายได้ไปถึง 9,300 ล้านเยนนะครับแล้วก็ติด 20 อันดับหนังทำเงินตลอดกาลของประเทศญี่ปุ่น ในปี 2020 นะครับ เป็นช่วงโควิดแพร่ระบาดครับ เพราะฉะนั้นข้ามมาในปี 2021 เลย ในตอนที่ชื่อว่ากระสุนสีเพลิง ภาคนี้ครับเป็นการจัดงานมหกรรมกีฬาระดับโลกนะครับ ซึ่งจัดขึ้นทุกๆ 4 ปีในครั้งนี้มาที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็นการเปิดตัวรถไฟความเร็วสูงด้วย แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ เมื่อบุคคลสำคัญระดับสูงหลายคนถูกปองร้ายและลักพาตัวหายไปทีละคน โคนันจึงได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ FBI อย่างอากาอิชูอิจิเพื่อไขข้อสงสัย รายได้ของภาคนี้นะครับ drop ลงไปหน่อยเพราะยังอยู่ในช่วงโควิดครับอยู่ที่ 7,600 ล้านเยน ในปี 2022 ตอนเจ้าสาวฮาโลวีนเป็น The Movie ลำดับที่ 25 ในขณะที่ชิบุย่ากำลังคึกคักในช่วงเทศกาลฮาโลวีนครับ ก็มีงานแต่งงานของหมวดทาคางิกับผู้หมวดซาโต้จัด ขณะที่โคนันและแขกรับเชิญคนอื่นๆกำลังเพลิดเพลินอยู่นั่นเองครับ จู่ๆก็มีผู้ก่อการร้ายบุกเข้ามา ภาคนี้ทำรายได้สูงถึง 9,700 ล้านเยนด้วยกัน และในปี 2023 ครับ The Movie ที่ 26 นะครับ ชื่อตอนมนุษย์อยู่ใต้น้ำทมิฬ เด็กๆ แก๊งนักสืบเยาวชนได้รับคำเชิญจากโซโนโกะให้มาดูปลาวาฬที่เกาะฮะจิโจ โคนันได้รับโทรศัพท์จากโอกิยะซูบารุว่ามีเจ้าหน้าที่ยูโรโพถูกยินสังหารที่เยอรมนี โคนันจึงได้ลอบขึ้นเรือลาดตระเวนครับ และได้ไปถึงทุ่นแปซิฟิก อาคารใต้ทะเลที่สร้างขึ้นมาในอ่าวของเกาะฮาจิโจ เพื่อเชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิดตำรวจทั่วโลก และแล้วก็เกิดคดีที่วิศวกรสาวคนหนึ่งถูกองค์กรชุดดำลักพาตัว หลังฉายในประเทศญี่ปุ่นไปได้ราว 1 เดือนเต็มๆครับ ภาพยนตร์ก็มีรายได้เกิน 10,000 ล้านเยนนะฮะ จึงเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในซีรีส์ของโคนันที่รายได้เกิน 10,000 ล้านเยน โดยจบที่ 13,880 ล้านเยน และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะในปี 2024 ปริศนาปราการ 5 แฉก จอมโจรคิดได้ส่งการแจ้งเตือนไปถึงคลังเก็บสมบัติในฮอกไกโดครับ โดยมีเป้าหมายคือดาบญี่ปุ่นที่อยู่ในสมัยเอโดะ ขณะเดียวกันฮัตโตริเฮจิกับโคนันก็ได้เดินทางมาณสถานที่แห่งนั้นเพื่อดูการแข่งขันเคนโด และเฮจิก็สามารถมองการปลอมตัวของจอมโจรคิดทะลุปลุกโป่ง ในเวลาเดียวกันมีการพบศพของบุคคลหนึ่งครับ มีรูปกากบาทตรงหน้าอก และสืบสวนพบว่าต้องการตามหาสมบัติที่เป็นอาวุธทรงพลังเชื่อมโยงกับความเกี่ยวข้องการโจรกรรมของจอมโจรคิด ภาคนี้คือภาคที่ทำรายได้สูงที่สุดนะครับ เป็นสถิติอยู่ที่ 14,678 ล้านเยน ก็ต้องมาลุ้นนะฮะว่าในภาคของปี 2025 ที่จะถึงนี้จะมีกระแสตอบรับมากน้อยแค่ไหน โดยจะเป็น The Movie ลำดับที่ 28 ชื่อตอนว่าปริศนาภาพติดตามมรณะ ตามเวลาประเทศไทยจะฉายในวันที่ 24 เมษายน ซึ่งช่วงที่ลงคลิปนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าฉายไปหรือยัง เพราะยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงช่วงไหน ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าโคนันเนี่ยมีติดต่อกันมาทุกปีเป็นเวลายาวนาน จะมีขาดช่วงไปก็แค่ในปี 2020 ครับที่โควิดระบาดหนักๆนะฮะก็ข้ามไป และที่สำคัญเนี่ยการฉายแต่ละภาคจะอยู่ในช่วงเดือนเมษายนทั้งหมดเลยณที่นี้เราไม่ได้พูดถึงพวกภาคเสริมที่มี collab กับการ์ตูนเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นการร่วมงานกับจอมโจรลูแปงที่ 3 นะฮะ อันนี้เรานับเฉพาะ The Movie ที่เป็นซีรีส์หลัก หากชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Watchemall กันได้นะ และอย่าลืมกดติดตามครับเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ